สวัสดีช่วงบ่ายนะครับเพื่อนๆ ทุกคน มื้อนี้ครับช่วงบ่ายผมเอางัวผมออกมากินหญ้านะครับ ช่วงเที่ยงครับ ผมก็เอาเข้าคอกตามปกติเด้อพี่น้องเด้อ ผมเอาเข้าคอกตั้งแต่เวลา 11 โมงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ งัวผมกินหญ้าเป็นเวลานะครับ กินน้ำก็ตรงเวลา คันเฮาเอาเข้าตรงเวลาแบบนี้จะดีมากเลยเด้อพี่น้องเด้อ หลายๆ คนก็ดูแลสัตว์เลี้ยงให้ดีนะครับ นี่คือเทคนิคการเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาไปรับชมงัวฝูงอีกฝูงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีงัวอยู่ประมาณห้าหกตัวนี่แหละครับ นี่ครับ มื้อนี้อากาศดีนะครับ อากาศบ่ร้อน ราคางัวนะครับ ช่วงนี้มันก็ถูกอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะถูกหรือแพงเลี้ยงคือเก่า เลี้ยงต่อไปนะครับ ต้องเลี้ยงขายลูกมันเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อครับ มันถูกนะครับ ช่วงนี้หญ้าอยู่ในทุ่งนา มีหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่คืองัวอีกฝูงหนึ่ง พามาเบิ่งนะครับ ฟาร์มนี่นะครับ เพิ่นเลี้ยงงัว เพิ่นมาแต่งัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ธุรกิจการเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดเริ่มต้นจากอยากเลี้ยงงัวนะครับ ต้องไปซื้องัวมาจักสี่ห้าตัวเด้อพี่น้องเด้อ ซื้องัวแบบใดนะครับ จุดเริ่มต้นอาชีพเลี้ยงงัว พี่น้องอย่าไปซื้องัวแม่สาวมาเลี้ยงนะพี่น้องเด้อ มันนานได้กำไร มันนานได้ลูก นี่คืองัวแม่สาวนะครับ แล้วก็บัดทีนี้อย่าไปซื้องัวผู้นะครับ นี่งัวผู้ ลางเทื่อเฮาไปซื้อมา ราคาอาจเต็มแล้วนะครับ นี่ครับคืองัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ครับ งัวผู้คันขุนบ่ดีนี่ ราคาถูกราคาตกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ งัวผู้ ซึ่งเป็นงัวสายพันธุ์ธรรมดานะครับ บ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ นี่งัวผู้นะครับ คันเฮาอยากเลี้ยงนะครับ อยากได้ลูกมันนะครับ เฮาไปซื้องัวที่ผ่านมีลูกมา หรืองัวผสมเทียมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลือกผสมเทียมเอา คันอยากได้ลูกมันนะครับ จะพามาเบิ่งทางนี้นะครับ ฟาร์มนี่มีงัวผู้อยู่ประมาณหนึ่ง สอง สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ งัวแม่เด้ งัวแม่มีกี่ตัว งัวแม่อยู่นี่ทั้งหมดมีสามตัวนะครับ นี่ครับ งัวแม่พันธุ์ งัวแม่พันธุ์ เป็นงัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ สีขาว ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ พามาเบิ่งลูกมันครับ นอนเขียวเอียงอยู่ ได้ปีละลูกเด้อพี่น้องเด้อ งัวพันธุ์นี่ นี่ไผจะซื้อมาเลี้ยงครับ ปีละลูก ลูกงัวตัวนี้นะครับ ฟาร์มนี่เพิ่นขายไปแล้วนะครับ หนึ่งตัว นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้บ่ทันขายนี่ครับ อีกตัวหนึ่ง แล้วตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ยังได้อยู่บ่กี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อ อายุ นี่ครับ ซึ่งเป็นงัวผู้นะครับ งัวผู้นี่จะใหญ่ไวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ สีบ่งามปานใด เข้าใกล้บ่ได้นะครับ เป็นงัวที่แคระ พามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็งัวผู้คือกันนะครับ นี่แม่มันนะครับ งัวผู้ใหญ่ไว นี่ครับ เป็นงัวแคระ งัวธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ซื้องัวมาเลี้ยงนะครับ พี่น้องต้องคัดแม่พันธุ์ คันมักแม่พันธุ์เตี้ยๆ แบบนี้ก็บ่แพงนะครับ เนี่ย เขาขายถูกๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไม่แพงอย่างที่คิดนี่ครับ ถูกๆ นี่คือแม่ลูกนะครับ คู่นี้ ตัวนี้ผสมแล้วนะครับ แต่ว่าผมบ่รู้ว่ามันติดบ่ นี่ต้องสังเกตเบิ่งท้องมันเด้อพี่น้องเด้อ มันสิติดหรือบ่ติดนะครับ ท้องมันใหญ่ ก็หมายความว่ามันติด นี่งัวผู้ สีงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ลูกสีแดง แม่สีขาว งัวฟาร์มนี่สายพันธุ์มีแต่จมูกดำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ จมูกดำ นี่ผอมครับ เห็นบ่ครับ เหลือแต่โครงกระดูก เป็นงัวตัวใหญ่ งัวใหญ่นะครับ แต่ว่ามันผอม ต้องเพิ่มหัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อ กระตุ้นอาหารเสริมนะครับ ขุนให้มันอ้วนๆ เหมือนงัวผมนะครับ ตามจริงเป็นงัวสายพันธุ์เดียวกันกับงัวผมนะครับ แต่ว่ามันคนละสีเด้อพี่น้องเด้อ ต้องซื้องัวใหญ่ๆ นะครับ แม่พันธุ์ใหญ่ๆ มันได้ลูกออกมาถึงจะสวยงามเด้อพี่น้อง การเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าซื้อมาหลายตัว อย่างที่ผมเคยแนะนำมานะครับ ซื้อหลายตัวไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเลี้ยงบ่ได้นะครับ อยากขายขาดทุนนะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะขายมื้อใด เลี้ยงงัวจักจะเลี้ยงไหวบ่นะครับ นี่ ตอนบ่ทันเลี้ยงนี่ อยากเลี้ยงขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย หากผู้ใดเคยเลี้ยงแล้วนะครับ จะรู้จักว่าเลี้ยงงัวนี่มันเป็นแบบใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ละเทคนิคการเลี้ยงงัวแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ส่วนงัวผมพู้นครับ กินหญ้าอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้งัวฟาร์มใกล้ๆ กัน ครับ ทุ่งนามีหญ้าสีเขียว ฝนตกมาดินชุ่มฉ่ำ อากาศร้อนครับมื้อนี้ มีโอกาสมาลงคลิปช่วงบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ตามปกติผมก็ไม่ได้ลงนะครับ แดดมันร้อนนะครับ นี่คือโครงสร้างงัวผมพี่น้อง พามาเบิ่ง เห็นบ่ครับ ผิดกันกับงัวสีขาวบ่ครับ เพราะว่าสายพันธุ์เดียวกันนี่ครับ แต่ว่าตัวนั้นมันตัวใหญ่ ใหญ่กว่างัวผมนะครับ ลูกกินนม ส่วนพุ้นครับตัวหนึ่ง ซาโลเล่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ